แล้วก็มาถึงนะคะ มาถึงแขกพิเศษของเรานะคะ แขกพิเศษของเรานะคะ แขกพิเศษของเรา ท่านเป็นโรคนะ เป็นโรคที่เขาเรียกว่า ช่วยปิดไมค์ด้วยนะคะ ถ้าท่านจะฟังช่วยปิดไมค์ด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าขณะนี้เป็นเวลาสำคัญนะคะ ขณะนี้เป็นเวลาสำคัญ ตั้งใจฟังนะคะ ตั้งใจฟังเคสนี้ให้ดีๆ เรามีผู้ตอบปัญหาสุขภาพเด็ดๆ แล้วเรามีเคสเด็ดๆ ซึ่งท่านเป็นผู้ที่แชร์สุดยอดมากๆ นะคะ เรียบเรียงคำพูดและอาการของท่านนำไปใช้เป็นเคส เขาเรียกว่า สตัดดี้กับผู้มุ่งหวังเราได้เลยนะคะ ใครอัดเสียงได้อัดเลยนะคะ วันนี้ท่านมาให้เป็นวิทยาทานนะคะ มาให้เป็นวิทยาทาน ท่านใช้กายสังขารของท่านนะคะ มาเป็นวิทยาทานให้กับเครืออยุธยามหานครวันนี้นะคะ แพทย์ไม่เคย ทั่วโลกไม่เคยบอกเราเลยว่า วิธีรักษามะเร็ง คือแพทย์ทั่วโลกบอกกับเราว่าวิธีรักษามะเร็งคือการบำบัดด้วยคีโม หรือการทำลายเซลล์มะเร็งด้วยรังสี แต่สิ่งที่หมอไม่ได้บอกเราคือทำไมเซลล์มะเร็งจึงผ่าเรา และถ้าร่างกายของเราไม่แข็งแรง มันจะทุกข์ทรมานขนาดไหน กับการให้คีโมนะคะ ท่านผู้นี้ท่านเป็นผู้ป่วย ซึ่งหมอให้กลับบ้านมามากกว่า 2 ปีแล้ว แต่ตอนนี้ท่านยังสามารถจะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับพวกเรารู้ได้ ท่านอยู่อย่างไร ขอเชิญท่านพบกับ คุณพัสพร แก้วจินดา หรือน้องปูเปี้ยวค่ะ ขอเชิญค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่นาสุดานะคะ กราบเรียนท่านดร.ประภาส สุขสมศรี ท่านประธานสรวิทย์ ศิรวิทย์สมบัติ มนุษย์เงินล้านทุกๆ ท่านนะคะ แล้วก็พี่น้องชาว SMC RD Fresh Plus ทุกๆ ท่านนะคะ ค่ะ คือว่า มีคนใหม่ด้วยนะคะ อาจจะยังไม่เคยฟังกูจะเกริ่นนำก่อนว่า กูเป็นมะเร็งเมื่อตอนปีพ.ศ. 60 นะคะ เป็นมะเร็ง ที่เกิดจากกล้ามเนื้อมดลูก ซึ่งเราตัดไปแล้วนะคะ มันก่อกำเนิดมาเป็นมะเร็งเสร็จแล้ว พอคุณหมอทำการรักษาคีโมเรียบร้อยปุ๊บ พี่ชายของดิฉันก็คือคุณชูเกียรติกับพี่อำนาจสุทัศน์นะคะ ตอนนั้นออกจากโรงพยาบาลมาก็จะตายรอบแรกแล้ว คือคุณหมอก็ไม่รู้จะทำยังไง คิดค้นสูตรเคมีคีโมให้เราต่างๆนานาตอนนั้นเมื่อ3 ปีที่แล้วเนี่ยเรายังมีพละกำลังดีอยู่ใช่ไหมคะ เราก็ต่อสู้กับมันได้ แต่ว่าถามว่าผลข้างเคียงนะตอนนั้นคือมันไม่ได้ร้ายแรงเหมือนณวันนี้นะคะก็พี่ชายก็ แนะนำให้ดื่มน้ำ RD Fresh Plus ค่ะ ปูอะดื่มน้ำ RD Fresh Plus จน follow up ทุกอย่างแล้วนะคะ ตอนปี 61 follow up เรียบร้อยว่าเชื้อไม่มี คือไม่เจอมะเร็งอะค่ะนะคะ เราอะความที่เราอะ คือเราคิดว่าการที่มันเชื้อมะเร็งมันหยุดนี่คือเราหายแล้ว เราก็เลยไม่มีวินัยนะคะ อันนี้จำไว้เป็นเคสเลยนะคะ บอกผู้ป่วยได้เลยว่า ถ้า คุณดื่มไปแล้วแล้วมันนิ่งมันหยุดนี่มันไม่ใช่หายนะคะ คือมันอาการสงบ แต่ทีนี้เราเข้าใจผิดเราก็เลยดื่มมั่งไม่ดื่มมั่งค่ะ พอผลลัพธ์ออกมาเมื่อต้นปี 63 เนี่ยนะคะ เมื่อเดือนเมษายนเนี่ย คือมะเร็งมันก่อตัวขึ้นมาใหม่อีก แต่ทีนี้มันเป็นระยะ ที่ 4 แล้วค่ะ คือหมอทำอะไรเราไม่ได้แล้ว อาการของเขาก็คือว่ามันจะท้องบวมนะคะ มันเกิดก้อนมะเร็งอยู่ที่เดิม แล้วก็กระจายไปต่อมน้ำเหลืองอีก 7 จุด นะคะ ก็เมื่อวันที่ 9 เมษาก็คิดว่าตัวเองจะต้องตายแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันไม่ไหวแล้ว พอไปหาคุณหมอ คุณหมอทำ CT ทุกอย่างปุ๊บอ่านผลมาเรียบร้อยนะ คือคุณหมอให้ทำใจเลย 1ผ่าตัดไม่ได้ เพราะว่าก้อนมะเร็งมันมาติดกับเขาเรียกว่ากระดูกเชิงกรานนะคะ แล้วมันก็กำลังดันตอนนี้มันกำลังดันลำไส้ใหญ่ ก้อนมะเร็งกำลังดันลำไส้ใหญ่เพื่อที่จะมาให้ชิดกับกระดูกสันหลังเราเพื่อที่จะให้เราขับถ่ายไม่ได้ คนเราถ้าขับถ่ายไม่ได้ แล้วหมอผ่าตัดเอาออกทางหน้าท้องก็ไม่ได้ ก็คิดเอาแล้วกันค่ะ หมอให้ทำใจนะคะ นี้กูก็ทำใจระดับหนึ่งแต่ว่า เราก็คิดว่าเราเคยหายมาจากการที่เราดื่มน้ำเอนไซม์มาแล้วเมื่อปี 61 60 นะคะ ก็เลยดื่มทุกวันวันละ1 ชั่วโมง เป็นการมีวินัยที่สุดเพราะมันเสี่ยงกับชีวิตเรามากๆเลยนะคะ เมื่อเดือนเมษาพอเราดื่มมาเนี่ยอาการทั้งหลายแหละมันเริ่มเบาลงอาการอักเสบดีขึ้น คือเราไม่เจ็บก้อนมะเร็งใช่ไหมคะและก้อนมะเร็งมันยุบตัวลงเพราะคนที่เป็นมะเร็งอ่ะจะรู้ค่ะ ถ้าคนที่มีก้อนมะเร็งอยู่ในตัวจะรู้เลยว่ามันโตหรือมันยุบใช่ไหมคะ แล้วพอวันที่12 พฤษภา คุณหมอนะคะ คุณหมอ นัดเราไปพบ พอไปพบปุ๊บคุณหมอให้เคมีบำบัดค่ะ ก็คือคีโมนั่นเอง ถามว่าคีโม ดีไหม ถ้าในส่วนตัวบอกเลยว่ารับไม่ได้ค่ะ เพราะการให้คีโมครั้งนี้คือมันสุดยอดมากคือสูตรมันไม่มีสูตรตายตัว มันไม่ใช่เป็นมะเร็งเต้ามะเร็งรังไข่มะเร็งเต้านมมันจะมีเคมีของมันเฉพาะสูตร แต่มะเร็งที่ปูเป็นนี่คือมันเป็นมะเร็งที่กลายพันธุ์นะคะ ซึ่งน้อยคนที่จะเป็นนะคะ ส่วนมากมันจะเป็นกับคนต่างชาติ แล้วคุณหมอก็ยังไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นมาจากอะไรนะคะ เพราะว่าในประเทศไทยในสารระบบการแพทย์เขาบอกยังไม่มียารักษา แกก็คิดค้นสูตรไปทุกวันค่ะ การให้คีโมตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาจนถึงวันที่ 16 พฤษภา ให้แต่ละรอบคีโมตัวยาไม่เคยนิ่งเลยค่ะ แล้วถามว่าเราเป็นคนน่ะ ร่างกายเรามันรับไม่ได้อะค่ะ คือพอคีโมมันเข้าไปสู่ร่างกายเราปุ๊บเนี่ยมันฆ่าหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเซลล์ดีหรือเซลล์มะเร็งนะคะ มันฆ่าหมดเลย มันทำให้เรากินไม่ได้แม้กระทั่งน้ำน้ำนี่ต้องใช้แตะลิ้นเอานะคะ จะดื่มแบบถึงหิวน้ำยังไงก็ดื่มไม่ได้เพราะมันอาเจียนออกอย่างเดียว แล้วข้าวก็ทานไม่ได้ มันทรมานที่สุดออกจากโรงพยาบาลวันที่ 17 ก็ยังทานข้าวไม่ได้ถ่ายก็ถ่ายไม่ได้ จนแบบทุรนทุรายทุกวันอ่ะแบบร้องไห้แล้วคือตอนแรกคือร้องไห้แล้วว่าเอ้ยคราวนี้สงสัยต้องไปแน่ๆแล้วคือต้องกลับบ้านเก่าแล้วนะคะ แต่ทีนี้ก็คือได้กำลังใจทุกทุกท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาว SMC ที่รู้จักกันก็จะมาบอกแบบคุยกันนะคะ ทางที่บ้านก็จะคุยกัน เราก็ฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งคือทน แต่ตอนที่โดนเคมีมาใหม่ๆเนี่ยคือ แม้กระทั่งน้ำเอนไซม์มันก็ตีออกหมดเลย แล้วเวลาเราอาเจียนนะคะ มันจะเป็น เคมีที่มันอยู่ในร่างกายเราค่ะ มันจะออกมาแบบชนิดที่แบบ ข้นแล้วก็เหนียวก็คือตัวยาเคมีนั่นแหละค่ะ แล้วปากนี่ก็จะเหมือนแบบพวกผีตายซากอะค่ะ หน้าตานี่จะรัดตึงเป๊ะดำเมี่ยมเลย แล้วผมอะไรที่มีขนมันจะร่วงหมดเลย มือไม้จะดำแบบน่าเกลียดนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็พอมาเริ่มทานข้าวได้เมื่อวันที่ 25 พฤษภานะคะ หลังจากที่ให้เคมีบำบัดมา เราเริ่มจะฟื้นฟูร่างกายได้แล้ว เราเริ่มจะเริ่มทานน้ำ RD ได้แล้วนะคะ เราก็จะทานแบบชั่วโมงละเป๊กชั่วโมงละเป๊กทานเหมือนเดิมเลยเหมือนตอนที่เราเป็นใหม่ ๆ เสร็จแล้วพอวันที่ 9 คุณหมอนัดไปอีกค่ะ ทั้งที่เราเนี่ยเริ่มจะฟื้นฟูตัวเราได้แล้วนะคะ คุณหมอนัดไปจะให้เคมีรอบสองกูก็เลยบอกว่าคุณหมอขอไม่รักษานะคะ เพราะถามคุณหมอว่าเคมีคุณหมอ มันช่วยอะไรเราได้บ้าง เราทรมานสุดๆ เราไม่ยอม คุณหมอตรวจนะคะ ตรวจภายในตรวจคลำก้อนเนื้อดู คุณหมอพูดมาคำนึงว่า คนไข้คะ รู้สึกว่าก้อนมะเร็งจะโต แล้วเราก็เลยย้อนถามคุณหมอไปว่าคุณหมอคะ แล้วเมื่อวันที่ 12 พฤษภาที่ผ่านมาที่ให้เคมีมาทุรนทุรายจะตายแล้วเนี่ย มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเหรอคะ แทนที่ถ้าเคมีคุณหมอดี คีโมคุณหมอดี ก้อนมะเร็งต้องยุบถูกไหมคะคิดตามนะคะ มันต้องยุบ แต่นี้เราได้รับไปแล้วมันเหมือนกับมันไปสะกิดอะสะกิดให้มันโตขึ้นแบบขยายขึ้นมาอีกอะแล้วเราจะให้ไปเพื่ออะไรล่ะคะ ถูกไหม ไหนๆคุณหมอบอกว่าไม่มีทางรักษาจะตายก็ขอให้มันตายแบบไม่ทุรนทุรายดีกว่านะคะ เพราะว่า คือเข้าใจค่ะ เข้าใจการที่ได้รับคีโม มันสุดยอดนะถ้าคนไม่เคยเป็นน่ะจะไม่รู้หรอกค่ะว่าความทรมานมันแค่ไหน นับวันนะคะณตอนนี้ก็ยังต้องนับทุกวันว่าเราจะไปวันไหน เพราะว่าคุณหมอบอกแล้วว่ารักษาไม่ได้นะคะ เราก็ต้องทน แต่นี้ก็จะมาบอกพวกพี่ๆนะคะ หรือว่าเพื่อนๆน้องๆก็แล้วแต่ว่าการดื่ม น้ำเอนไซม์ของเราเนี่ยมันช่วยได้ค่ะ คือเขาช่วยไปซ่อมแซมอะไรที่เราเป็นอยู่นะคะเขาซ่อมแซมเราหมด เพราะว่า กูจะเป็นคนที่แบบดูแลตัวเองดีมาก คืออะไร อะไรที่ดี เราทำแล้วดี เราก็จะเก็บเอาไว้เพื่อที่จะมาบอกกล่าวให้ผู้คน ได้รับรู้นะคะว่าหนึ่งการปฏิบัติตัวของคุณคือหนึ่งคนที่ป่วยเป็นมะเร็งนะคะหนึ่งกำลังใจคุณต้องมาก่อนอันดับแรกเลย คุณต้องแบบจิตใจคุณต้องสู้ คุณต้องเชื่อมั่น อย่างปูนี่ปูบอกเลยปูเชื่อมั่นน้ำเอนไซม์มากว่าปูจะต้องหายจะต้องรอดปลอดภัยได้อีกรอบหนึ่งนะคะปูเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์สองกำลังใจเราต้องให้กำลังใจตัวเราเองด้วย คือบางคนเนี้ยพอรู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งไม่ต้องระยะเหมือนปูนะคะเพราะปูมาในระยะสุดท้ายแล้วมันรักษาไม่ได้แล้ว เป็นระยะแค่1หรือ2คุณก็ฝ่อแล้วอะค่ะ คือจิตใจคุณไม่สู้นะคะ คุณก็ตายบอกได้เลยว่าโรคนี้ถ้ากำลังใจคุณไม่ดีคุณตายแน่นอน ให้มียาวิเศษอย่างไรคุณก็ตาย ถ้าคุณไม่คิดจะสู้นะคะ3คือเราไม่เครียดนะคะปูนี่จะไม่เครียดเลย หลังจากเนี่ย2 เดือนมาพอ2 เดือนจากเดือนพฤษภาที่คุณหมอให้เคมีมา แล้วเดือนมิถุนาปูหยุดการรักษาทางแพทย์หมดทุกอย่าง คือใช้น้ำเอนไซม์บำบัดอย่างเดียวเลยนะตอนนี้บอกได้เลย ทำจิตใจให้สบายนะคะ ยิ้มหัวเราะล่าเริงคือไม่เครียดนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆแล้วเรื่องอาหารการกินเราก็ปรับเปลี่ยนวิธีการกินของเรานะคะ ปรับเปลี่ยนวิธีการกินคือ เนื้อสัตว์นี่ก็ให้น้อยลงหน่อยนะคะ แล้วก็ทานผักผัดผักมั่งอะไรมั่งสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิคือ เราเตรียมพร้อมแล้วอะค่ะ แต่ถามว่าณวันนี้คือเราทาน RD น้ำเอนไซม์เข้าไปเนี่ยเพื่อให้ ไปทุเลาลงอาการเจ็บปวดนะคะ เพราะตอนนี้อาการเมอาการของปูนะคะ คือเขาจะเริ่มปวดมานิดๆแล้วแต่ถามว่ามันไม่ได้ปวดรุนแรงที่เราทนไม่ได้เราทนได้ พอเราป่วยอาการปวดปุ๊บเราก็จะต่อเข้าไปละ1เป๊ก เนี่ยค่ะจะทำอยู่แบบนี้คือเหมือนกับ ให้เอนไซม์เขาไปมีปฏิกิริยากับก้อนมะเร็งอะค่ะนะที่ปูทำอยู่ทุกวันนี้นะคะ ถามว่าเนี่ยปูก็มานั่งพูดได้คุยได้นะคะ ก็คือขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ว่าคุณต้องมีวินัยเพราะปูพลาดตรงที่ปูไม่มีวินัยมันเลยกลับมาเป็นแบบทวีคูณขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันเป็นการเสี่ยงกับชีวิตเรามากอะคือ ระหว่างความตายกับความเป็นค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าของปูนะคะแต่ณตอนนี้ปูก็เริ่ม ทุเลาลงมานิดนึงคือท้องที่บวมก็ยุบลงมาหน่อยนึงอาการที่ว่าก้อนมะเร็งมันโตรู้สึกว่าเขาจะยุบลงมาหน่อยนึงนะคะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะว่าถ้าคุณไปเจอเคสมะเร็งแบบ ไม่ต้องแบบปูก็ได้ค่ะบอกให้เขาสู้แล้วเรามีน้ำเอนไซม์ที่ดีเนี่ยคุณกินเถอะค่ะคุณไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าคุณเชื่อเรานะคะเพราะบางคนไม่เชื่อกินไปแค่ครึ่งๆกลางๆและถามว่าจะหายไหมบอกได้เลยโรคเรื้อรังมันไม่หายหรอกค่ะมันมีแต่ว่ามันจะทุเลาเบาบางลง ค่ะก็ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้เพราะว่า ปูก็จะเอาชีวิตตัวเองเป็นวิทยาทานให้กับทุกๆท่านที่อยากจะรู้นะคะว่าทำไมปูถึงมีชีวิต อยู่ได้มาณที่นี้เพราะคุณหมอก็บอกแล้วคุณหมอบอกว่า ปูเก่งนะที่อยู่มาได้ตั้ง3ปีอยู่รอดปลอดภัยมาได้ตั้ง3ปีเพราะว่าปกติแล้วมะเร็งตัวเนี้ย1ตรวจเชื้อมะเร็งไม่เจอนอกจากจะต้องทำ CT สแกนอย่างเดียวแล้วก็ตรวจภายในคำก้อนเนื้อแค่นั้นแต่คุณหมอสงสัยว่าเราอะดูแลรักษาตัวเองมาได้ยังไงว่าอยู่รอดปลอดภัยมาตั้ง3ปีแล้วถึงจะมาเจอรอบ2เพราะว่ามะเร็งตัวเนี้ยไม่เกิน1ปีค่ะกลับบ้านเก่า bye bye ไปหมดแล้วคุณหมอพูดอย่างนี้เลยนะคะคุณหมอพูดแล้วเราก็เรายังภูมิใจว่าเราอยู่รอดมาได้เพราะน้ำเอนไซม์จริงๆค่ะ ก็ต้องขอบคุณท่านดร.ประภาสนะคะที่แกเหมือนกับให้ชีวิตเรานะคะให้ชีวิตใหม่เรา เพราะว่าถ้าไม่ได้น้ำเอนไซม์ถ้า พี่ชูเกียรติกับพี่อำนาจไม่มาบอกกล่าวก็คงกลับบ้านไปตั้งแต่ปี61แล้วอะค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่ณัฐสุดานะคะที่คอยเป็นห่วงขอบคุณ ท่านอาจารย์ราเชนน้องก็ พี่เหมียวนะคะที่คอยเป็นห่วงก็ยังคุยกันพี่สกุลรัตน์ก็ยังแชทมาคุยกันให้กำลังใจนะคะกูถามว่าถ้าปูอยู่รอดไปได้อีกสักระยะหนึ่งปูก็จะทำแบบนี้ค่ะคือจะบอกกล่าวตัวเองเป็นวิทยาทานจริงๆอ่ะถ้าปูอัดคลิปได้ปูจะอัดคลิปนะแล้วจะส่งให้พี่ณัฐสุดาเอาไปปล่อยคลิปได้เลยค่ะแต่ตอนนี้คือมันยังทำอะไรยังไม่ไหวนะคะต้องรออีกสักระยะหนึ่งจะทำคลิปแล้วจะให้พี่ณัฐสุดา Before after แล้วการใช้ชีวิตของเราเป็นยังไงเราถึงได้อยู่รอดปลอดภัยมาถึงทุกวันนี้ซึ่งหมอ bye bye แล้วนะตอนนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆได้ไปบอกบุญให้กับคนป่วยทั้งหลายแหล่นะคะว่า เราเจอของดีแล้วจะถามว่าเป็นน้ำอมฤตน้ำวิเศษนั้นก็ว่าได้นะคะเพราะว่า จากที่กิน ตัวอย่างอื่นมามันไม่ตอบโจทย์นะคะ ตัวน้ำ RD ของเรานี่ตอบโจทย์จริงๆค่ะนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่นัทคืนไมค์ให้พี่นัทนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะน้องปูเปี้ยวนะคะ น้องปูเปี้ยว ใจเด็ดนะคะใจเด็ดใจสู้ ประกอบกับน้องปูเปี้ยวเชื่อในตัวเอนไซม์ผลไม้ดิบนะคะเชื่อในตัววิตามินซีเข้มข้นว่ามันสามารถจะช่วยนะคะระงับยั้งนะคะการเกิดใหม่ของเซลล์มะเร็งได้นะคะช่วยระงับนะคะไม่ได้รักษานะคะข้อของเราไม่ใช่ยานะคะ แต่ที่สำคัญคือความเครียดกับภาวะจิตใจสำคัญที่สุดนะคะค่ะ น้องปูเปี้ยวนะคะใช้กายสังขารของตัวเองมาบอกบุญบอกต่อ พี่น้องชาว SMC RD เบสพัทเป็นวิทยาทานนะคะ ขอบุญนี้ส่งถึงน้องปูเปี้ยวให้น้องปูเปี้ยวต่อสู้กับโรคร้าย อย่าปวดอย่าทรมานนะคะแล้วก็ มีร่างกายแข็งแรง พร้อมที่จะ ยืนหยัด สู้อยู่กับพวกเราชาว RD เฟสพัทได้นะคะสาธุนะคะขอบุญนี้จงส่งถึงนะคะ ณสุดาก็ร่วมบุญกับน้องปูเปี้ยว โดยการส่งน้ำ RD Fresh Plus ไปให้น้องทีละลัง น้องบอกหมดเมื่อไหร่นัดก็จะส่งไปนะคะไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นถ้าจิตเราเป็นกุศล ไม่ต้องร้องขออะไรทั้งสิ้นเพราะว่าน้องปูเปี้ยวใช้กายสังขาร ของเขาทำบุญเราก็ร่วมบุญโดยการเติมเต็มเติมอาหารให้กับเซลล์ของสังขารของน้องปูเปี้ยวใครจะร่วมบุญกับน้องปูเปี้ยว ไม่มี ข้อแม้นะคะไม่มีข้อแม้ใดๆไม่ได้บังคับใครนะคะแต่ณสุดาเต็มใจที่จะให้น้องเขานะคะค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆน้องปูเปี้ยวนะคะน้องปูเปี้ยว ภัสพร แก้วจินดานะคะ